กับลูกหรือพ่อแม่ ส่วนหนึ่งค่ะส่วนหนึ่ง ช่วยชีวิตกันยังไม่ได้ในกรณีไหนถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสไม่ใช่ทายาทซึ่งกันและกันไง สมมติในกกำลังขอนะอันนี้เรื่องจริงเข้ามาถามอาจารย์หน้าไลฟ์เนี่ยค่ะอาจารย์จริงเลยข้อนี้ดิฉันเนี่ยอยู่กับสามีดิฉันไม่มีลูกแต่สามีน่ะหมดสติเป็นเขาเรียกว่า หมดหมดสติไปโดยที่ไม่รู้ตัวคล้ายๆเส้นเลือดในสมองตีบ หมดสติไปไม่รู้สติก็หมอก็จะเตรียมผ่าตัด ก็ให้ภรรยาถามภรรยาว่าให้เตรียมคนที่อนุญาตผ่าตัดเพราะว่าการที่หมอจะผ่าตัดเนี่ยเขาจะไม่ผ่าตัดให้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะญาติต้องอนุญาตก่อน ญาติตามกฎหมายด้วยทายาทตามกฎหมายภรรยาเซ็นอนุญาตไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสต้องไปตามพ่อแม่ก็ไปตามพ่อแม่มาโชคดีที่เขาไม่ได้ผ่าตัด โชคดีที่สามีเขาฟื้นขึ้นมา หลังจากฟื้นขึ้นมาคุณรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นเขาพาไปจดทะเบียนสมรสเลย เขาพาไปจดทะเบียนสมรสเลยเขาบอกอาจารย์จริงเลยค่ะดิฉันเนี่ยหลังจากสามีฟื้นขึ้นมาแล้วก็อาการดีขึ้นน่ะดิฉันสองคนกับสามีไปจดทะเบียนสมรสเลยค่ะเอาไว้ช่วยชีวิตกัน เพราะว่าคุณลองคิดดูถ้าเกิดอยู่กันสองคนผัวเมียนะช่วยชีวิตกันยังไม่ได้เลยถ้าเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยอ่ะ แล้วต้องไปตามทายาทสายโลหิตน่ะ ต้องไปตามทายาทสายโลหิตน่ะถ้าเกิดทายาทสายโลหิตติดต่อไม่ได้ล่ะพ่อแม่พี่น้องก็ติดต่อไม่ได้ชีวิตเราจะไปยังไงอ่ะติด